ตังหนใบหนีบคาโลฟิลัมเตสแมนนีมีไม้ต้นสูงได้ถึง 25 เมตร ลำต้นสั้นภูพรแผ่กว้างมักมีรากค้ำยัน เปลือกขรุขระแตกเป็นร่องตื้นๆสีน้ำตาลถึงน้ำสีตาลอมเทา น้ำยางใสสีเหลืองถึงสีน้ำตาลอมเหลืองใบเดี่ยวรูปไข่กลับ รูปไข่กลับแกมรูปรีถึงรูปรีกว้าง 1.5 ถึง 3.5 เซนติเมตร ยาว 3.5 ถึง 7.5 เซนติเมตร ปลายแหลมกลมถึงเว้าบุ๋ม โคนรูปลิ่มขอบเรียบหนาแผ่นใบมีขนสั้นนุ่มหรือเกลี้ยงใบแห้งสีน้ำตาลอมแดง ก้านใบยาว 0.3 ถึง 0.7 เซนติเมตร ช่อดอกแบบช่อกระจุก ยาว 2.5 ถึง 5 เซนติเมตร ออกตามซอกใบปกคลุมด้วยขนสั้นนุ่ม มี 3-7 ดอกก้านช่อดอกยาว 1.3 ถึง 2.3 เซนติเมตร กลีบรวม 8 กลีบคู่นอกรูไข่ถึงรูปเกือบกลมกว้าง 4-4.5 มิลลิเมตร ยาว 4-5 มิลลิเมตร เกลี้ยงหรือมีขนสั้นนุ่มที่ขอบกลีบในรูปไข่ถึงรูปเกือบกลมกว้าง 5.5-7 มิลลิเมตร ยาว 5-8 มิลลิเมตร เกลี้ยงหรือมีขนสั้นนุ่มที่ขอบอีก2กลีบถัดเข้ามา รูปไข่กลับถึงรูปช้อนกว้าง 2-5 มิลลิเมตร ยาว 6-9 มิลลิเมตร เกลี้ยงหรือมีขนสั้นนุ่มที่ขอบเกสรเพศผู้ 81-212 เกสรก้านเกสรเพศผู้ยาว 3-3.5 มิลลิเมตร อับเรนูยาว 1-1.5 มิลลิเมตร รังไข่ยาว 2-2.5 มิลลิเมตร ก้านยอดเกสรเพศเมีย 4.5-5 มิลลิเมตร มีผลแบบผนังชั้นในแข็งทรงกลมแกมรูปไข่ กว้าง 1.8 ถึง 2 เซนติเมตร ยาว 2-2.5 เซนติเมตร ปลายแหลมหรือมนเปลือกเรียบสีเขียวแกมเหลือง เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่ การกระจายพันธุ์และนิเวศวิทยา พบขึ้นตามสันหรือผาเขาหินปูนตามเกาะในทะเลหรือตามสันเขาในป่าดิบทางภาคใต้ของไทย ที่ความสูงประมาณ 50-315 เมตร จากระดับทะเลจะออกดอกประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน เป็นผลประมาณเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ในต่างประเทศพบที่คาบสมุทรมาเลเซียและบอร์เนียว